บทสาธยายเรื่อง มรรคาแห่งโพธิญาณบารมี 30 ทัศ ตอนที่ 2 ทานบารมี ที่สุดแห่งการให้ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในตอนที่แล้ว เราได้ทราบถึงจุดเริ่มต้นอันยิ่งใหญ่ คือการตั้งมหาปณิธานของพระโพธิสัตว์ บัดนี้เราจะมาเริ่มเจาะลึกถึงการบำเพ็ญบารมีข้อแรก ซึ่งเป็นดั่งปฐมบท และเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของบารมีข้ออื่นๆ ทั้งปวง บารมีนั้นคือ ทานบารมี ที่สุดแห่งการให้ คำว่าทาน หมายถึง การให้ การสละ การแบ่งปัน ทานบารมี จึงหมายถึงการสั่งสมคุณงามความดีด้วยการให้ จนกลายเป็นกำลังอันยิ่งใหญ่ในจิตสันดาน เหตุใดทานบารมี จึงถูกจัดไว้เป็นอันดับแรก เพราะทานคือเครื่องมือชิ้นแรกที่ใช้ทุบทำลายกำแพงแห่งอัตตา มันคือการต่อสู้โดยตรงกับกิเลสพื้นฐานของมนุษย์ นั่นคือ ความตระหนี่ถี่เหนียว และความยึดมั่นในความเป็นของเรา เมื่อกำแพงแห่งความเป็นเราเป็นของเราเริ่มทลายลง การสร้างคุณงามความดีอื่นๆ ก็จะง่ายขึ้นเป็นลำดับ การบำเพ็ญทานบารมีของพระโพธิสัตว์นั้น มีความเข้มข้นและลึกซึ้งยิ่งกว่าทานของคนทั่วไป สามารถจำแนกออกได้เป็น 3 ระดับ ดังนี้ ระดับที่ 1 ทานบารมี การสละทรัพย์สมบัติภายนอก นี่คือการให้ในระดับพื้นฐาน แต่พระโพธิสัตว์ทรงกระทำอย่างยิ่งยวด คือการสละวัตถุสิ่งของเงินทอง รวมไปถึงบุตรภรรยาและราชสมบัติ ซึ่งยังถือเป็นของนอกกาย พระชาติที่แสดงถึงทานบารมีระดับนี้ได้ชัดเจนที่สุดคือ เวสสันตรชาดก ในพระชาตินั้น พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร พระองค์ทรงมีพระทัยยินดีในการให้ทานเป็นอย่างยิ่ง เมื่อชาวเมืองกลิงครัฐมาทูลขอช้างปัจจัยนาเคน อันเป็นช้างเผือกคู่บ้านคู่เมือง พระองค์ก็ทรงประทานให้โดยมิได้ลังเล จนเป็นเหตุให้ถูกเนรเทศออกจากเมือง แม้จะต้องเสด็จไปอยู่ในป่า พระองค์ก็ยังคงไม่ละทิ้งการให้ทานอยู่นั่นเอง เมื่อชูชกมาทูลขอพระกัณหาและพระชาลี ผู้เป็นแก้วตาดวงใจ พระองค์ก็ทรงตัดความอาลัย และประทานพระราชโอรส พระราชธิดาให้เป็นทานโดยทรงประสงค์เท่านั้น และในที่สุด เมื่อท้าวสักกเทวราชจำแลงกายมาทูลขอพระนางมัตสี พระองค์ก็ทรงประทานให้เช่นกัน เพื่อบำเพ็ญปุตตทานและภริยาทานให้เต็มเปี่ยม นี่คือการสละสิ่งที่รักและหวงแหนที่สุด อันเป็นของนอกกาย เพื่อเป้าหมายคือพระโพธิญาณ ระดับที่สองทานอุปบารมี การสละอวัยวะและเลือดเนื้อ นี่คือการให้ในระดับที่สูงขึ้นไปอีก คือการสละสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายตนเอง เป็นการแสดงให้เห็นว่า ความยึดมั่นในร่างกายของพระองค์นั้น ได้เบาบางลงไปแล้ว พระชาติที่โดดเด่นในเรื่องนี้คือศรีวิราชชาดก ในครั้งนั้น พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเจ้าศรีวิราช ผู้ทรงยินดีในการบริจาคดวงตา พระองค์ทรงประกาศว่า หากมีผู้ใดมาขอดวงตา พระองค์ก็จะควักดวงตาทั้งสองข้างให้ทันที ท้าวสักกเทวราชจึงได้จำแลงกายเป็นพราหมณ์ชราตาบอด มาทูลขอดวงตาของพระองค์ พระเจ้าศรีวิราช เมื่อได้ทรงสดับดังนั้น ก็ทรงบังเกิดมหาปีติโสมนัส แล้วรับสั่งให้นายแพทย์มาควักพระเนตรทั้งสองข้าง มอบให้แก่พราหมณ์นั้น โดยมิได้มีความเจ็บปวดหรือเสียดายแม้แต่น้อย ระดับที่สามทานปรมัตถบารมี การสละชีวิต นี่คือการให้ในระดับสูงสุดและเป็นที่สุด คือการสละชีวิตของตนเอง เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น เป็นการแสดงถึงการทำลาย ความยึดมั่นในอัตตาตัวตนได้อย่างสิ้นเชิง พระชาติที่แสดงถึงทานขั้นสูงสุดนี้ได้อย่างกินใจที่สุดคือ สสะปัณฑิตชาดก ในครั้งนั้น พระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นพญากระต่ายผู้มีปัญญา พญากระต่ายนั้นได้ตั้งใจบำเพ็ญทานบารมี ในวันอุโบสถวันหนึ่ง ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากมียาจกมาขออาหาร ท่านจะสละร่างกายของท่านนี้ให้เป็นทานแก่ผู้นั้น ท้าวสักกเทวราชได้จำแลงกายเป็นพราหมณ์ผู้หิวโหย มาปรากฏเบื้องหน้าท่าน เมื่อพญากระต่ายเห็นดังนั้น จึงกล่าวกับพราหมณ์ว่า ท่านจงไปก่อกองไฟขึ้นเถิด เราจะกระโดดเข้าไปในกองไฟนั้น เมื่อเนื้อของเราสุกแล้ว ท่านจงกินเนื้อของเราเพื่อประทังชีวิต ว่าแล้วพญากระต่ายก็ได้สลัดตัวสามครั้ง เพื่อให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อาจเกาะอยู่ตามขนหลุดออกไป แล้วจึงกระโจนเข้าสู่กองไฟนั้น ด้วยจิตใจที่เบิกบานยินดี หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายในครั้งนี้ คือดังนี้ 1. ทานคือการฝึกเพื่อลดความเป็นของเรา หัวใจของการให้ทานไม่ใช่อยู่ที่มูลค่าของวัตถุ แต่อยู่ที่จิตที่สละออก ทุกครั้งที่เราให้สิ่งของแก่ผู้อื่น เรากำลังฝึกจิตของตนเอง ให้คลายความยึดมั่นว่า นี่คือของฉัน จากการสละของเล็กน้อยไปจนถึงของใหญ่ จากของนอกกายไปสู่กายและชีวิต นี่คือการเดินทางทางจิตวิญญาณ เพื่อลดอัตตาตัวตนลงไปทีละน้อย 2. มหากรุณา คือพลังขับเคลื่อนการให้ การให้ในระดับอุปบารมีและปรมัตถบารมีนั้น เป็นสิ่งที่เกินวิสัยของปุถุชน สิ่งที่ทำให้พระโพธิสัตว์สามารถกระทำสิ่งที่ทำได้ยากเช่นนั้นได้ ก็คือ มหากรุณา คือความสงสารสรรพสัตว์อย่างจับใจ จนเห็นว่าความทุกข์ของผู้อื่นนั้นสำคัญยิ่งกว่าร่างกายและชีวิตของตนเอง 3. การให้ทานในชีวิตประจำวัน แม้เรายังไม่สามารถทำทานในระดับพระโพธิสัตว์ได้ แต่เราสามารถน้อมนำเอาหัวใจของทานบารมีมาปฏิบัติได้ อามิสทาน คือการแบ่งปันวัตถุสิ่งของปัจจัยสี่ตามกำลัง อภัยทาน คือการให้อภัยในความผิดของผู้อื่น ซึ่งเป็นทานที่ทำได้ยาก แต่มีอานิสงส์มหาศาล และธรรมทาน คือการให้ธรรมะ ให้ความรู้และปัญญา ซึ่งพระพุทธองค์ทรงยกย่องว่า การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง การเริ่มต้นฝึกฝนการให้ในสิ่งที่เราทำได้ คือการก้าวเดินตามรอยพระบาทของพระโพธิสัตว์ และเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการเสียสละลงในจิตใจของเราเอง ในตอนต่อไป เราจะมาศึกษาถึงบารมีข้อที่สอง นั่นคือ ศีลบารมี เกราะแก้วคุ้มครองพรหมจรรย์ เจริญพร